สวัสดีครับกล่าวดีเจจอย
สวัสดีครับพวกเรา GGenjoy
Check this out.
กลับมาอีกแล้วครับผมกับการรีวิวโมเดลนั่นเองนะครับเอ้ยดูมาไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยดีกว่าเรามาดูกันเลย
กล่อง ค่อนข้างที่จะไม่
กล่องมันใหญ่มาก
ใหญ่นิดนึง
ดูตัวนี้กล่องใหญ่มากนะครับผมมาเปิดธรรมเนียมเลย คิดว่าตัวอะไร เฮ้ยเดี๋ยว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 ผิดผิดผิดใส่เสื้อก่อน
เอ้ย
ต้องเป็นเซนิสึก่อนนะ เอ
หนูดูอยู่นะตอนตั้งแต่ที่ดูหนังหนูดูอยู่
อ ใช่ ระหว่างใส่เสื้อเดี๋ยวผมกรีดรอเลยนะ เป็นไง
เฮ้ย แต่แต่ตัวนี้ป๊าไม่ค่อยซื้อนะ
โอ้โห ดู
โซโลโซโล
มา ดูข้างในกันดีกว่าครับผม
มันชอบหลงทาง
ดูกล่องครับผม
อุ้ยกล่องสวยอีกแล้ว
โซโลนั่นเอง กล่องสวยนะ กล่องสวยเลย เรามาดูข้างในกันดีกว่าครับ
ต่อด้วย
งานนี้ดีว่ะ มี มีบอกให้ด้วยว่า มีคู่มือในการต่อด้วย
เอาหนูก็รู้ว่าดีว่าข้างในมีอะไรมั่งอะ
ใช่ ก็ไม่เป็นไร
เฮ้ยแต่หนูว่าครั้งนี้โฟมสวย
เฮ้ย งานตัวนี้ข้างในทำออกมาได้
ดีดีเลย
ได้ ได้แบบดีเลยนะ อ่ะ ผมให้ดูก่อน ผมให้ดูก่อนที่จะ
ข้างในมันเป็นนี้ด้วยเห็นไหมเป็นบล็อกวางเลย
นี่นะ นี่ข้างในมันแบบทำแบบดีเลย แบบนี่ มันมีบอกเลยนะ ว่าข้างในมันมีบล็อกยังไงนะ อ่ะ มาแก๊ปหยิบให้ป้าทีละชิ้นเหมือนเดิม
จัดหนูหน้าที่เดิม
ครับผม แล้วก็มีสติกเกอร์นี้ด้วยนะ คือทองทองเนี่ยมันคืออะไรก็ไม่รู้
เฮ้ยมันมีแต่มันมีกระเทปแปะไว้ด้วยท่านผู้ชมเนี่ย
คือทำดีเลยใช่ไหม
ดีแบบดีสุดยอดเลยอะ
อ่า มา มาดูกันทีละอันเลยนะครับผม
อันแรกนะครับเป็นนอนโซโล
นอนโซโล งานเรซิ่นเหมือนเดิมครับผมดู
โอ้ยป้าดูนี่ดิมันเป็นแบบเป็นตัวเลยเห็นปะ
นี่ นี่นอนโซโล นี่ อ่ะ บังให้ดูชัดๆ นี่ครับผม
เนี่ยเป็นตัวเลย
นอนโซโล โซโลแก้ผ้าด้วยเห็นเกงใน <laughs> เห็นเกงในโซโลเลยนะ
<laughs> แต่ครั้งนี้ดีที่สุดเลยคือสำคัญที่สุดเลยคือดินน้ำมัน
เออ กาวดินน้ำมันให้มาเหมือนเดิมครับ แต่ไม่เป็นไรเราก็เก็บเอาไว้
เฮ้ยอะไรอ่ะเนี่ยโอ้ชีส
อะไรอะ
ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันนะอ๋อฐานน่าจะเป็นฐานวางอะไรสักอย่างนึงโอ้ฐานวางเหรียญนี่ไง
เขาซิลมาดี อ๋อเหรียญเขาติดกระเทปมาดีมาก
อุ้ย งานตัวนี้ติดสกอตเทปมาได้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะ ให้คะแนนเลย อันนี้ให้คะแนนเลย
ในในความความอะไรดี
ให้คะแนนความแบบ
ปลอดภัย
ปลอดภัย
ไม่หักแน่นอน
ไม่หักแน่นอนอ๋ออาแก๊ปหยิบหยิบอันอื่นออกมา
อันนี้เป็นควัน
นี่ควัน นี่ตัวควันเป็นงานเรซินเหมือนกันนะครับผม นี่ควัน มาดูอู้นี่เป็นเหรียญครับ เป็นเหรียญสำหรับวางตั้งโชว์ว่ะเฮ้ยงานตัวนี้มีเหรียญว่ะดูดิ นี่ดู
เทเฉย
นี่ เหรียญ
ต่อไปเป็นผ้าคลุมนะครับ
เหรียญ
ผ้าคลุม
อ่าผ้าคลุม
นี่ผ้าคลุม
อู้ผ้าคลุมก็เรซิน
โนพลาสติกนะจ๊ะโนพลาสติกนะจ๊ะ
ผ้าคลุมก็เรซิน เท่ เท่เลย โอ้งานตัวนี้สวยมากเลยอ่ะ
จริงอันนี้สวยจริงต่อไปเป็น
ใช่โอ้เซตนี้สวยมาก
เหมือนเป็นควันสีม่วง
อ่า เป็นประกายไฟของโซโล
ประกายไฟมีสามอันนะครับผม
อ่า
นี่
ประกายไฟมีอยู่สามอัน แล้วก็เป็นแม่เหล็กด้วยนะ นี่ เห็นว่าเป็นแม่เหล็กด้วยใช่
จริงเหรอแม่เหล็กเหรอ
เออ ดีว่ะ
เขาห่อมาทุกอันเลยอ่ะ
ใช่
เนี่ย
นี่ สามอันเป็นแม่เหล็กทุกชิ้นเลย ดู เท่อะ
เขาไอ้นี่มาทุกอันเลยนะสกอตเทปอ่ะ นี่เป็นควัน
อันนี้คืออะไรเอ่ย
ควัน
ทำดีๆ
ควันเหมือนเดิม เรซินเกือบทั้งหมดเลย
นี่ก็ตัวเลนี่เป็นเรซินเหมือนกันควัน
ต่อไป
ดู เท่
ฐานนะครับ ฐานเป็นแบบไม้ๆ
เรซินเหมือนกัน อ่า ตัวฐานนะครับ ฐานเป็นรูปไม้เรซิน เออ
ต่อไปดาบ ดาบมีสามเล่ม
อ๋อ ตัวเนี้ย ปกติแล้วไองานอีกชิ้นหนึ่งมันจะอยู่ข้างใต้ใช่ไหม แต่ว่าอันเนี้ยอยู่ที่อยู่ที่เหรียญนะ เป็นอันดับที่ สองร้อยสามสิบเก้าทับสามร้อยหกสิบหก ไม่รู้จะเห็นกันหรือเปล่านะ มันเล็กมากเลยนี่ นี่ นี่นะ มันจะมีเหรียญของมันอยู่ นะ ตอนนี้ดาบ ดาบเป็นอะไรพลาสติกหรือเรซิน
พลาสติก
โอ้โห อีกแล้ว อีกแล้ว ไองานอย่างนี้อีกแล้ว อีกแล้ว วางไว้ก่อนเลยวางไว้ก่อนเลย
เดี๋ยวเลย
ดาบมีกี่อัน
เดี๋ยวฮะ
ครบยัง
สามสามยังหรือยัง
มา
อะไรก็ไม่รู้เหมือนจะเป็นไอ้น้ำเต้า
น้ำเต้า อ่า สายแขวนน้ำเต้านะครับ
หมดยังครับเนี่ย
ใช่ อู้เท่
หมด หมดแล้วครับผม
หมดแล้วครับผม มา เริ่มจากฐาน
มันไม่แกะเหรียญหรออู้เงาแบบ
เงา อู้
ข้างหลังเป็นรูปโซโลแล้วก็ข้างหน้าเป็นนี้ครับ
จะบอกว่าเป็น ตัวนี้นี่เป็นงานแม่เหล็กนะ ใส่กึบเลย กึบ
นี่
แน่น
จะวางนี้
แน่นเลยครับ ถือว่าสวย สดและงดงามนะครับผม โอเคมาถึงเวลาให้คะแนนเลยครับผมกับโซโลตัวนี้ GZ Studio ครับผม น้องแก๊ปให้กี่คะแนน
ให้แปดลบไปสองเพราะว่ามันยาก
ให้ไป ใช่ เอาจริงๆนะความสวยแล้วก็แพ็กเกจจิ้งหรืออะไรทุกอย่างนะ
หนูว่าหนูว่าสวย
คือผมให้เต็มเลยนะสำหรับตัวนี้นะ
ดี ดีเพราะว่านี่
ใช่ แล้วก็มันมีคู่มือหรืออะไรให้ด้วยนะแต่คู่มือก็แทบจะ
นี่แล้วกล่องเนี่ย
มันมีให้ดูเฉยๆอะแต่ว่าต่อเองก็ค่อนข้างที่จะยากเหมือนกันนะ เออ ไอตรงปากของโซโลนี่อาจจะตลกตลกหน่อยนะ เพราะผมยัดดินน้ำมันไปเยอะนะ แต่ว่าไม่เป็นไรเพื่อความแบบให้แน่นหนาดีกว่า มันเล็กด้วย แล้วก็มันอาจจะมองไม่เห็นเห็นได้ไม่ชัดนะครับผม แต่สำหรับผมในตัวนี้ให้เก้าคะแนนแล้วกัน เออ ขอ
ลบไปหนึ่งคะแนนเพราะ
พอต่อยาก ยากกว่านิดนึง แต่ว่านั่นแหละอย่างที่บอกคืองานนี้คือค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้นะก็
นานอยู่
ลาเป็นเท่านี้นะครับผม และคลิปหน้าจะเป็นรีวิวโมเดลตัวอะไรอีกก็ฝากติดตามชมได้นะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ